ทีพลานทอง
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
รับบริจาคข้าวต้มมัดจำนวน
ช่องอาวุธไทยพนามาพบท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
315 มัด ตามอายุการตั้งเมืองพนา
อย่างก่อนอื่นก่อนใดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาวุธไทยพนาครับ
รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆและผู้มีจิตศรัทธา
กดกระดิ่งนำด้วยครับผม วันนี้ช่วงบ่ายนะครับวันที่
และเวลา 9 นาฬิกา 9นาที
19 กันยายน
เริ่มพิธีบวงสรวง
2566 เวลา 14 นาฬิกา
เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์
ผม อาวุธกับ
14 รูปเจริญพระพุทธมนต์
พี่ดำครับ สีออกไปประชาสัมพันธ์
พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ
ช่วงบ่ายครับ ที่บ้านโนนตะว่าง
พระสังฆคุณ และพิธีสมโภชศาลหลักเมืองพนา
เรื่อง งานตาม
เวลา 10 นาฬิกา
สมโภชศาลหลักเมืองพันนาแล้วก็
39 นาที
วางอนุสาวรีย์พานที่พานทองนะครับผม
เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา 14 รูปพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี
วันที่ 20 กันยายน 2566 นี้ครับผม
สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ
ฝากกดติดตามและกดถูกใจ
ถวายปัจจัยไทยธรรม
เฟ
ปิ่นโตอาหารคาวหวาน
ซ อาวุธ
จากประชาชนทุกภาคส่วน
วงละครครับผม และกดหัวใจแล้วกดบวกอาวุธ
เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีมอบใบอนุโมทนาบัตรผู้ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอนุสาวรีย์
ไทยพนานะครับ แล้วก็ สนใจอัดสปอร์ตติดต่อได้ที่อาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์ครับเพจนะครับ
ในโอกาสนี้ คณะสงฆ์อำเภอพนางนำโดย ท่านพระมหาสำลีกิติปัญโย
มื้อนี้เจ้าว่ามีมุกอีกไว้
เจ้าคณะอำเภอพนาและสังฆราวาสนายธนัชชัยทวีปนายอำเภอพนา
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
พร้อมคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา
นะครับฝนไม่ตก เมฆขึ้นครับ
และว่าที่พันตรีเผชิญลักษณ์อินทรจันทร์
ร้านพนาเก็ต
นายกเทศมนตรีตำบลพนา
สนใจซื้อครับ ซื้อได้ครับผม
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา
ของนะ
และประธานจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบอนุโมทนาบุญ ท่านผู้มีจิตศรัทธา จิตอันเป็นกุศล ได้ร่วมคิดร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองพนามาณโอกาสนี้ โดยท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ จะได้รับใบอนุโมทนาบัตร และได้รับการลดหย่อนภาษี โอกาสดีๆ มีครั้งเดียว เสริมสิริมงคล
น้ำ
315 ปีเมืองพนา จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญสร้างกุศล
เนื้อสด แดดเดียว โทร
สร้างประวัติศาสตร์เมืองพนาในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
061 157 2239 ผลิตตาหมูสด หมู 140 บาท สนใจซื้อได้ อิ่มอร่อยเนื้อย่าง สาขาอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ บุฟเฟ่ต์กิโล เปิด 9 โมงถึง 4 ทุ่ม
ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง บรรพบุรุษผู้สร้างเมืองพนามานานกว่า 315 ปี ในวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 ณ ศาลหลักเมือง
โนนตะว่างเข้าทางนี้บ่อ้าย อ๋อ ส่งหนังสือ ผมลงให้อยู่บ่
พนา รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆ และผู้มีจิตศรัทธา ในเวลา 9 นาฬิกา 9 นาที
ท้องฟ้าวันนี้สดใสแจ่มใสครับ
เริ่มพิธีบวงสรวง เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์ 14 รูปเจริญพระพุทธมนต์ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และพิธีสมโภชศาลหลักเมืองพะนา เวลา
บริเวณครับ
10 นาฬิกา 39 นาที เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลธรรม ในโอกาสนี้ คณะสงฆ์อำเภอพะนา นำโดย ท่านพระมหาสำลี กิตติปัญโญ เจ้าคณะอำเภอพะนาและฝ่ายฆราวาส นายธนัชชัย ทวีป นายอำเภอพะนา พร้อมคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพะนา
เข้าบ้านโนนตะวางนะครับ
ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง บรรพบุรุษผู้สร้างเมืองพะนา มานานกว่า 315 ปี ในวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 ณ ศาลหลักเมืองพะนา จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการรำลึกถึงสองพานพี่น้องที่สร้างบ้านแปลงเมืองพะนามา จึงขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทอง ตามกำหนดการดังนี้ โดยเริ่มเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที เริ่มบูชาแผ่นเงินแผ่นทอง รับวัตถุมงคลบรรจุใต้ฐานอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง รับบริจาคข้าวต้มมัดจำนวน 315 มัด ตามอายุการตั้งเมืองพะนา รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆ และผู้มีจิตศรัทธา
แห่ประชาสัมพันธ์
และเวลา 9 นาฬิกา 9 นาที
งานของเทศบาลตำบลพนานะครับ
เริ่มพิธีบวงสรวง เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์ 14 รูปเจริญพระพุทธมนต์
งานนี้งานใหญ่ครับวันที่ 20 กันยายน 2566 ครับ
พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และพิธีสมโภชศาลหลักเมืองพะนาง เวลา 10 นาฬิกา 39 นาที เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา 14 รูป พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ ถวายปัจจัยไทยธรรม ปิ่นโตอาหารคาวหวาน จากประชาชนทุกภาคส่วน เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที มอบใบอนุโมทนาบัตรผู้ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอนุสาวรีย์ ในโอกาสนี้คณะสงฆ์อำเภอพะนางนำโดยท่านพระมหาสำลีกิติปัญโย เจ้าคณะอำเภอพะนางและฝ่ายฆราวาสนายธนัชชัยพวีปนายอำเภอพะนางพร้อมคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพะนางและว่าที่พันตรีเผชิญลักษณ์อินทรจันทร์นายกเทศมนตรีตำบลพะนางซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพะนางและประธานจัดงานในครั้งนี้
โอ้ ไม่กวาดบ่ นี่นะ
ขอกราบอนุโมทนาบุญท่านผู้มีจิตศรัทธาจิตอันเป็นกุศลได้ร่วมคิดร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองพะนามาณโอกาสนี้ โดยท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้จะได้รับใบอนุโมทนาบัตรและได้รับการลดหย่อนภาษี โอกาสดีๆมีครั้งเดียวเสริมสิริมงคล
ขอขอบคุณบทเพลงจาก
315 ปีเมืองพนาง
อินเทอร์เน็ตนะครับ
จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
เตยโค้งทั้งสองเวอร์ชันนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์
ในการสร้างบุญสร้างกุศล
สำหรับคนที่สนใจเขาไปฟังนะครับ
สร้างประวัติศาสตร์เมืองพนาในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
ใต้คลิปนี้นะครับ ผู้ให้เสียง ในคลิปนี้คือ หัวหน้าสุชาดากระดาษนะครับ หน้า รักษาการ ผอ.กองสาธารณสุข
ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง บรรพบุรุษผู้สร้างเมืองพนามานานกว่า 315 ปี ในวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 ณ ศาลหลักเมืองพนา จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการรำลึกถึงสองพรานพี่น้องที่สร้างบ้านแปงเมืองพนามา จึงขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทอง ตามกำหนดการดังนี้ โดยเริ่มเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที เริ่มบูชาแผ่นเงินแผ่นทอง รับวัตถุมงคลบรรจุใต้ฐานอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง รับบริจาคข้าวต้มมัดจำนวน 315 มัด ตามอายุการตั้งเมืองพนา รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆ และผู้มีจิตศรัทธา และเวลา 9 นาฬิกา 9 นาที เริ่มพิธีบวงสรวง
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป
เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์ 12 รูปเจริญพระพุทธมนต์พระพุทธคุณ
ขอเดินทางต่อไปครับ
พระธรรมคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องอาวุธไทยพนา
พระสังฆคุณ และพิธี
และกด
สมโภชศาลหลักเมืองพนา
ติดตาม กด ให้ดาว
เวลา 10 นาฬิกา 39 นาที
อาวุธ
เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์พระสงฆ์เจริญชัยมงคล
วงละครนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ